ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมกลับมาพร้อม set indicator ดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับ และ set indicator ในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะใช้ตัว เอ ที อาร์ นะครับ เหตุก็เกิดจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยขอมานะครับว่าอยากจะให้ผมเนี่ยใช้ตัว เอ ที อาร์ นะครับเอามาประกอบกับ indicator ตัวอื่นๆเนาะเพื่อใช้ เอ ที อาร์ เนี่ยเป็นการออกออเดอร์นะครับหรือว่าการตั้ง เอส แอล ด้วย เอ ที อาร์ นะครับการหยุดขาดทุน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะนำตัว เอ ที อาร์ เนี้ยมาประกอบกับ indicator ที่ผมจะใช้ในวันนี้ถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับระบบวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่ดีอีกระบบหนึ่งเลยใน Time Frame สิบห้า นาทีนะครับใครที่ไม่ชอบจะเล่นสั้นเกินไปใน Time Frame ห้า นาทีเนี่ยอยากจะขยับขึ้นมาหน่อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Time Frame สิบห้า นาทีก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้ครับลองมาดูประสิทธิภาพและการทำงานของ indicator ตัวนี้กันครับ แล้วก็ indicator ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Forex Crypto Stock Gold Oil นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยแล้วก็ทุกคู่เหรียญนะครับแต่ก่อนที่จะนำไปใช้เนี่ยก็อย่าลืมนำไป backtest กันก่อนด้วยนะครับโอเคก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมฝากนิดนึงนะครับฝากกด sub ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับทุกๆครั้งที่เพื่อนกดติดตามหรือว่ากด sub ให้กับช่องของเราเนี่ยผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆเหล่านี้ออกมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปนะครับและถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยถูกใจเนื้อหาก็สามารถกดไลค์ให้กับผมได้นะครับผมสัญญาว่าถ้ามีระบบเทรดดีๆระบบไหนเนี่ยผมจะรีบนำมาแบ่งปันเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อไปยังเพจกดไลค์และทักข้อความมันจะเด้งเลยเนาะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ Set Indicator วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการใช้ตัว เอ ที อาร์ นะครับประกอบกับ Indicator ทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลบตัว Indicator นี้ทิ้งไปก่อนนะครับมาเรามาเริ่มต้นที่การ Add Indicator กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้เราเปิดโปรแกรม tradingview ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็คลิกที่คำว่า Indicator นะครับ Indicator ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือตัว ten in one Different Moving Average นะครับเห็นไหมที่มีคนใช้ประมาณหนึ่งร้อยสี่คนตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตการตั้งค่ามันก่อนนะครับเพราะว่าผมได้ตั้งไว้แล้วอ่ะโอเคพอกดเข้าไปก็จะได้เส้นสีแดงแบบนี้มาเส้นเดียวเลยนะครับทีนี้เดี๋ยว add indicator ก่อนเนาะตัวที่สองนะครับให้เพื่อนๆเขียนว่า เอ ที อาร์ นะครับแล้วก็เขียนคำว่า bands นะครับ เอ ที อาร์ band ของคนที่ชื่ออเล็กซานเดอร์นะครับที่มีคนใช้ประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะครับเห็นไหมอ่ะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มาต่อไปตัวสุดท้ายนะครับเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า Trend Meter นะครับของคนที่ชื่อ แอล ไอ เจ เอ็ม ซี เห็นไหมครับ ที่มีคนใช้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็คลิกที่ Trend Meter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้หน้าต่างจุดๆๆแบบนี้มานะครับ ก็ปิดหน้าต่าง Indicator ไปเลยนะครับ แต่ว่าการตั้งค่าแบบเดิมเนี่ย ตอนนี้จะยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการตั้งค่า Indicator มันหน่อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่ Indicator ตัวแรกครับ ก็คือตัว ten in one เนาะ แล้วก็กดตั้งค่าครับ หลังจากกดตั้งค่าแล้วให้คลิกที่คำว่า Input ครับ Input เราจะเปิดเส้น เอ็ม เอ ออกมา สอง เส้นนะครับ ตอนนี้มันติ๊กอยู่แค่เส้นเดียวเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆติ๊กเส้นที่ สอง ออกมา แล้วก็เปลี่ยนตัว เอส เอ็ม เอ เนี่ยให้เป็น อี เอ็ม เอ ครับ อันบนนะครับที่เป็น สองร้อย เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ และเปลี่ยนสีให้มันหน่อยนะครับ สีตัว สองร้อย เนี่ยเราจะใช้เป็นสีออกแนวฟ้าอ่อนๆประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณฟ้าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะใช้เป็นตัว ห้าสิบ ครับ ตัว ห้าสิบ เนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวสีเหลืองอ่อนๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่คำว่า Style ครับ ในส่วนของ เอ็ม เอ หนึ่ง เนี่ยเราจะปรับความหนาของมันขึ้นมาหน่อยครับ ให้เป็นระดับ สาม ประมาณนี้ และส่วน เอ็ม เอ สอง นะครับ เราก็จะปรับความหนาขึ้นมาเป็นระดับ สอง ประมาณนี้ แล้วกดโอเคไปเลยครับ indicator ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในการหาทิศทางของเทรนด์นะครับ ว่าเทรนด์ในตลาดตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเทรนด์ไหนนะครับ ดังนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเล่นตามเทรนด์นะครับ จะไม่มีการสวนเทรนด์เด็ดขาดนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับก็คือตัว เอ ที อาร์ นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ตัว เอ ที อาร์ Band นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าครับ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนตรง Input หน่อยครับ ตัว Multiply นะครับ ทั้ง Upper และ Lower เลยนะครับ ให้แก้เป็น สอง นะครับ อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า Style ครับ ในส่วนของ Plot เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงเนาะ ให้คลิกครับ แล้วก็ลาก opacity มันขึ้นหน่อยให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันมองเห็นง่ายๆนะครับ สีแดงด้วยนะครับ ให้เป็นร้อยเลยแบบนี้เลย แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายครับ ก็คือตัว Trend Meter ด้านล่างนี้นะครับ เราก็จะมาทำการตั้งค่ากันนะครับ ก็คลิกที่ Trend Meter นะครับ แล้วก็กดตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัว Trend Meter เนี่ย เราจะแก้ไขก็คือในตัวของ Signal หนึ่ง นะครับ เราจะแค่ติ๊กออกไปเฉยๆนะครับ แค่นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดโอเคไปครับ ดังนั้นตอนนี้ indicator ของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะนำไปใช้งานแล้ว อันนี้ผมบอก trick นิดหนึ่งนะครับ บางทีชื่อ indicator เนี่ยมันยาวๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะให้มันรกหูรกตานะครับ สามารถที่จะคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า setting นะครับ ในส่วนของ status line นะครับ จะมีหัวข้อ indicator title อยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเนี่ย มันก็จะเปิดออกมาเต็มสูบเห็นไหมครับ ในที่นี้ผมก็จะปิดไปนะครับ ให้เหลือแค่ชื่อ indicator พอ แล้วผมก็กดโอเคไปครับ ก็จะเป็นการปิดพวกค่าหรือว่า value ต่างๆของ indicator ไปได้นะครับ มา ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในการเล่นทั้งขา buy และขา sell เนี่ย มีวิธีการเล่นอย่างไร และมีเงื่อนไขในการเข้าเล่นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ time frame ไปที่ สิบห้า นาทีก่อนนะครับ ในระบบนี้เราจะเล่นที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเงื่อนไขที่เราจะทำการเข้า buy เนี่ยเรามาดูกันครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ในการที่เราจะเปิด long position หรือว่าเปิด buy position เนี่ยหรือว่าแทงว่าตลาดเนี่ยมันจะขึ้นได้นะครับหนึ่งเลยคือเส้น อี เอ็ม เอ ครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับ จะต้องยืนเหนือเส้น สองร้อย ให้ได้ครับ ในที่นี้ก็คือเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองจะต้องยืนเหนือเส้นสีฟ้าให้ได้ครับ และก็สองครับ เกิดจุดสีเขียวที่ตัว Trend Meter ครับ เดี๋ยวผมรอขยายเพื่อนๆดูหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นตัว Trend Meter ไหมครับ ด้านล่าง จะต้องมีจุดสีเขียวเรียงกันทั้งหมด สี่ จุดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ครับ และจุดสีเขียวที่เรียงกัน สี่ จุดนี้นะครับ จะต้องมีเส้นด้านล่างที่เป็นสีเขียวทั้ง สอง เส้นด้วยนะครับ เมื่อครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ พอปิดแท่งนี้นะครับ ผมทำการเปิด buy position ขึ้นมาทันทีครับ ปิดแท่งนี้ผมก็ทำการเปิด buy position ขึ้นมาเลยครับ ทีนี้เราจะใช้ตัว stop loss เนี่ยเป็นตัว เอ ที อาร์ ครับ เวลาที่เราจะตั้ง stop loss นะครับ เราจะดูว่า เอ ที อาร์ ของแท่งนั้นเนี่ยมีจุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ลาก เอส แอล เนี่ยมาให้พอดีกับจุดของ เอ ที อาร์ ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะลาก take profit target เนี่ยเป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่เราจะลากให้ค่า อาร์ อาร์ ตรงเนี้ยได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยมันรันไปนะครับ เพื่อดูว่ามันจะกิน take profit ของเราหรือว่าจะกิน stop loss ของเรานะครับ อ่า ตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่านะครับ กราฟเนี่ยทำการกิน take profit ให้เราแล้ว นี่ก็คือการเข้าและการออกออเดอร์ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างต่อไปกัน เราก็ปล่อยให้กราฟมันรันต่อไปนะครับ อ่า ตรงจุดนี้เราเจอสัญญาณอีกแล้วเห็นไหมครับ เงื่อนไขคืออะไร หนึ่ง เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับ จะต้องอยู่เหนือเส้น สองร้อย ก็คือเส้นเหลืองต้องอยู่เหนือเส้นสีฟ้านะครับ สอง เกิดจุดเรียงกัน สี่ จุด เพื่อนๆลองนับดูครับว่าแท่งนี้ครบไหม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเส้นด้านล่างเนี่ยเป็นสีเขียวทั้ง สอง เส้น เมื่อครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ผมก็ทำการเปิด buy position เมื่อปิดแท่งนี้ทันทีนะครับ stop loss เหมือนเดิมครับ ลากไว้ที่ตัวเส้น เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็ take profit target นะครับ เราจะได้ค่า อาร์ อาร์ ตรงนี้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้กราฟมันรันไปครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำ take profit ได้อีกแล้วนะครับ ในขณะที่ออเดอร์นี้กำลังรันอยู่นะครับ และมีสัญญาณเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะไม่เปิดซ้ำเนาะ เราจะรอให้ออเดอร์เนี้ยมันปิดก่อนหรือว่าจบไปก่อนนะครับ ในการปิดที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือชนะก็ตามแต่นะครับ มันจะต้องจบออเดอร์นี้ไปก่อน เราถึงจะเริ่มที่จะเปิดออเดอร์ใหม่ได้นะครับ จากตรงนี้เราก็รอไปครับ รอเพื่อที่จะหาสัญญาณในการเข้าออเดอร์ใหม่ของเราอ่ะเจออีกแล้วครับ ตรงนี้ก็เจอสัญญาณอีกแล้วเห็นไหมครับ เงื่อนไขครบไหมครับ หนึ่ง เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ อยู่เหนือเส้น สองร้อย ตรงเงื่อนไขนะครับ สอง จุดเกิดเรียงกัน สี่ จุดนะครับ ตรง และก็เส้นด้านล่างสีเขียวเนี่ยเกิดเรียงกันเป็นสีเขียว สอง เส้น ครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ปิดแท่งนี้ผมทำการเปิด buy position ทันทีครับ stop loss นะครับ อย่าลืมว่าลากไว้ที่ตัว เอ ที อาร์ นะครับ จะไม่ใช่เหมือนระบบเก่าๆแล้วนะ ที่ลากไว้ที่ swing low หรือ swing high นะครับ แล้วก็ take profit target ครับ ผมก็จะลากให้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยมันรันไปครับ อ่า ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งทะลุแล้วก็ขึ้นมาทำ take profit ให้เราอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับตราบใดที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยยังอยู่เหนือ สองร้อย แบบนี้นะครับ เราจะทำการเล่นในขา buy ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะเราก็มารอต่อครับ ตรงนี้เงื่อนไขครบไหมครับ ไม่ครบนะครับ ถึงแม้จุดจะเรียง สี่ จุดก็จริงเห็นไหม แต่อะไรครับ แต่ว่าเส้นด้านล่างเนี่ยมันมีการเกิดเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวแบบนี้ไม่ครบครับ แต่เงื่อนไขนี้ครับ ครบนะครับ ครบแบบนี้เราต้องทำการเปิด buy position ทันทีครับ เราก็ทำการเปิด buy position ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จุด stop loss ก็ เอ ที อาร์ เหมือนเดิมนะครับ take profit ก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้กราฟมันรันไปเช่นเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดตรงนี้นะครับ เขาลงมากิน เอส แอล ของเรา ดังนั้นไม้นี้เราแพ้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในการเทรดนะครับ ไม่มีทางที่เพื่อนๆจะเทรดโดยได้กำไรไปทุกๆไม้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีการทำ เอ็ม เอ็ม บริหาร risk management ให้ดี ซึ่งผมได้สอนไว้แล้วนะครับในช่องเนาะ ใครที่ยังไม่เคยดูสามารถไปดูได้นะครับ ถ้า เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ย Money Management ดี Risk Management ดีเนี่ย เล่นในตลาดยังไงก็อยู่รอดนะครับ เราก็มารอดูสัญญาณต่อไปนะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ สัญญาณนี้ก็เหมือนจะครบนะครับ เห็นไหม แต่จริงๆก็ไม่ครบนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันต่อนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ยยังไม่เป็นสีเขียวนะครับ เราก็รอไป อ่ะ เราเจอสัญญาณตรงนี้นะครับ รอดูว่าเป็นสัญญาณไหม อ่ะ สัญญาณตรงนี้ครับ เราเจอแล้วเห็นไหม ปิดแท่งนี้เงื่อนไขครบผมไม่ขอทวนแล้วนะครับ ก็ทำการเปิด buy position ทันทีครับ stop loss ก็ เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ยลากให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ปล่อยให้กราฟของเราเนี่ยรันไปครับ อ่า ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำ take profit ได้อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นในขา buy โดยพอสังเขปนะครับ คร่าวๆเนาะ ทีนี้เรามาดูการเล่นในขา sell กันบ้างครับว่าในขา sell เนี่ยเรามีวิธีการเล่นอย่างไร เรามาดูกันครับ การเล่นในขา sell เนี่ยเราก็จะทำตรงกันข้ามกับขา buy ทุกอย่างเลยนะครับ ในขา buy เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่เหนือใช่ไหม ดังนั้นในขา sell นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ จะต้องอยู่เหนืออ่าขออภัยครับ จะต้องอยู่ใต้เส้น สองร้อย ให้ได้นะครับ เมื่ออยู่ใต้เส้น สองร้อย แล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ จะต้องขึ้นจุดสีแดงเรียงกัน สี่ จุดแบบนี้นะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเส้นด้านล่างนะครับ จะต้องเป็นเส้นสีแดงทั้ง สอง เส้นเช่นเดียวกันครับ เมื่อครบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปิด sell position เมื่อปิดแท่งนี้ทันทีครับ Stop loss นะครับ เราจะลากไว้ที่ตัว เอ ที อาร์ นะครับ อย่าลืมนะครับ ระบบนี้ไม่ใช่ Swing High และ Swing Low แล้วนะครับ แล้วก็ Take Profit Target เนี่ย เราจะลาก อาร์ อาร์ ให้ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นผมก็จะปล่อยให้กราฟมันรันไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำ Take Profit ได้แล้ว เห็นไหมครับอ่าต่อไปนะครับ เราก็มาหาสัญญาณต่อไปนะครับ ในกรณีที่สัญญาณเนี่ยเกิดปิดแท่งแบบนี้นะครับ แบบนี้ใกล้ๆหรือว่าปิดแท่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเคสที่มันเกิดสัญญาณที่ปิดแท่งนี้พอดีสมมุตินะครับ เราจะไม่ทำการเข้าเล่นทันทีนะครับ เพราะว่าแท่งนี้มันถือว่าเป็นแท่งที่เราทำ take profit ได้ออกไหมครับ ในระบบนี้เราจะต้องรอนะครับ รอให้แท่งใหม่เกิดขึ้นที่มีสัญญาณมาเราถึงจะทำการเข้านะครับอ่ะเรามาดูกันต่อครับ แท่งนี้นะครับ เกิดสัญญาณขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมครับ สัญญาณเงื่อนไขครบทุกอย่างนะครับ ปิดแท่งนี้เนาะผมทำการเปิด sell position ทันทีครับ stop loss ก็ เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็ take profit target เนี่ยลาก อาร์ อาร์ ให้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม หลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้กราฟมันรันไปครับ จุดนี้เห็นเลยครับว่าเราแพ้นะครับ เห็นไหม เราโดน stop loss กินนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเจอขึ้นได้ในตลาด แต่ตราบใดที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ยังอยู่ใต้เส้น สองร้อย แบบนี้ เส้นสีเหลืองเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นสีฟ้า เราจะเล่น sell ได้เรื่อยๆนะครับ เราก็แค่รอหาสัญญาณ sell นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ เป็น invalid นะครับ เราก็ข้ามไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ รอสัญญาณ sell ที่โอเค ตรงนี้เห็นไหมครับว่าเงื่อนไขครบไหมลองมาทวนกันครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง คืออะไร เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ใต้เส้น สองร้อย อันนี้ครบนะครับ เงื่อนไขที่ สอง คือเส้นอ่าจุด สี่ จุดเรียงกันเป็นสีแดงนะครับ และเส้นสีแดงต้องเรียงกัน สอง เส้นแบบนี้เห็นไหมครับ เมื่อเงื่อนไขครบแบบนี้นะครับ ปิดแท่งนี้ผมก็ทำการเปิด sell position ขึ้นมาทันทีนะครับ อ่า แบบนี้เลย stop loss ก็ลากไว้ที่ เอ ที อาร์ ใช่ไหมครับ แล้วก็ take profit target เนี่ย ลากให้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ และหลังจากนั้นผมก็จะปล่อยให้กราฟของผมเนี่ยรันไปครับ ก็จะเห็นว่าผมทำกำไรตรงจุดนี้ได้แล้วเห็นไหมครับอ่าต่อไปนะครับ ตราบใดที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ยังอยู่ใต้นะครับ ผมเล่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิดสัญญาณแบบนี้อย่างที่ผมได้อธิบายไปเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแท่งที่เราทำ take profit พอดีเนี่ย เราจะไม่เข้านะครับ เราจะข้ามไปนะครับ ข้ามไปหาสัญญาณในแท่งต่อไปแทนนะครับ อ่า เกิดสัญญาณอีกแล้วเห็นไหมครับ เกิดสัญญาณแบบนี้ผมไม่ขอทวนแล้วเนาะ เปิด sell position ทันทีครับ stop loss ก็ เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ย ลาก อาร์ อาร์ ตรงนี้ให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะปล่อยให้กราฟของผมเนี่ยรันไปครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ทำ take profit ได้อีกแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็มารอดูสัญญาณครับว่าสัญญาณเกิดอีกไหม เห็นไหมว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นจุดที่เราทำ take profit พอดีนะครับ แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะไม่เล่นเนาะ ก็คือเราจะข้ามไปก่อนนะครับ เพื่อไปรอสัญญาณต่อไปนะครับ อ่ะ เหมือนจะครบนะครับ แต่เส้นไม่เป็นสีแดงแบบนี้ก็เข้าเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ครับ เงื่อนไขครบทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อครบแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิด sell position ทันทีครับ Stop loss ก็ เอ ที อาร์ นะครับ แล้วก็ take profit target เนี่ยลากให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ พอดีว่ากราฟมันนำเราไปแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ take profit ได้อีกแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างในการเล่นในขา sell นะครับ ว่าการเล่นในขา sell เนี่ยเล่นอย่างไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเล่นเนี่ยต้องนำไป backtest ในคู่เหรียญนั้นๆก่อน หรือเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเล่นใน time frame สิบห้า นาที ก็ต้องนำไป backtest ใน time frame นั้นๆก่อนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกๆคลิปเลยนะครับว่าอย่าเชื่อผม อย่าเชื่อคนอื่น อย่าเชื่อใครก็ตามแต่ที่มาบอกเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะต้องเชื่อตัวเองครับ เชื่อในการได้ลอง backtest เชื่อในการได้ลองกาง อาร์ อาร์ ในตลาดจริง จากการได้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็จะตัดสินใจได้ว่าจะนำระบบนี้เนี่ยไปเล่นหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนจบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยสอบถามผมเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรืออยากจะ inbox มาหาก็สามารถคลิกลิงก์เพจ Facebook ของผมด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ